คุณบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดครกแรกเลย
มาตั้งร้านช่วยหนูด้วยนะคะ
<laughs> แน่ ดู
<laughs> เอาแล้วเหรอ เอาประเดิมเหรอ อย่าไปอยู่ใต้ลมนะ
วันนี้เรากลับมายำครกจกกรีที่เดิมนะครับ พิกัดสะพานใหม่ชลบุรีนะ
เออ
วันนี้มาบรรยากาศเปิดร้านเลยนะครกแรกเลยนะครับ
ครกแรกก็จกกียกร้านเลยนะคะ
ฮะเมนูอะไรนะ
จกกียกร้าน
จกกียกร้านนี่นะเมนูนี้ห้าร้อยบาทนะครับ
ไม่ปลาร้าไม่ชูรส
ไม่ปลาร้าไม่ชูรสนะครับ
อร่อยเหมือนกัน
เหมือนจะแสบตาเลยพี่หนุ่ม
ยิบยิบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เริ่มแสบแล้ว
<laughs> อยากกระพริบตาสิ
พริกกระเด็นเข้าตานะ
<laughs> อันตรายนะคะ ผ่านมะม่วงมะม่วงก็น้ำแตก
<laughs> มาดู จกกียกร้าน เมนูนี้ห้าร้อยนะน้องบีนะ
ใช่ค่ะ ไม่ปลาร้า โคกแรกก็เปิดด้วยมะนาวทั้งสวนแล้ว
<laughs> ครกแรกก็ ประเดิมมะนาวไปทั้งสวนแล้วนะน้องบีทบอก
น้ำปลาแป๊บนึงนะคะ อืม
อืม
อืม ไม่มีสูตรนะคะกะเอา
ไม่มีสูตรนะครับ แต่ไม่อร่อยก็ไม่ปล่อยผ่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่ไม่ปลาไม่
คิว ซี ทำงาน
ต่อโอ้ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ขอหน่อยเถอะ
ขาดหวานเหรอ
ไม่ใช่ มันเผ็ดไปหนูจะต้องเติมเครื่องลงไป แล้วลูกค้ากินไม่ได้
นี่ลมก็จะแรงนิดๆนะครับ
คุณช่วยมาแล้ว อืมเลิศ โอ้ my god มันเจ้มจนเกินไป
อันนี้แบบย่างน้ำยำนะครับ
มะนาวแท้นะคะ ไม่ปลอม ดูดิเต็มกล่องขนาดนี้
แล้วแม่ค้าปลอมไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
<laughs>
ยั่วเพศค่ะ
อันนี้เป็นจกกียกร้านนะครับ นี่นะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โอเค ห้าร้อยบาทนะชุดนี้นะ
ไปเข้า ไม่ได้ต้องเอาฝั่ง ของพี่อ่ะสี่ไข่
ต่อด้วยยำ
สี่ไข่ปลาร้าค่ะโค้งแรกเราเปิดด้วยไม่ปลาร้าเราจะเอาโค้งนี้เป็นปลาร้าแล้วนะคะ
สี่ นี่สี่ไข่ปลาร้า
มะเขือเทศทั้งสวนมะนาวทั้งสวนเราถนัด ใส่ลงไปเลยสิค่ะ เจ๊เล้งไม่รวบนะ
ฮะ
ใส่เยอะๆเจ๊เล้งจะไม่รวบนะ
คืออะไรครับ
เจ๊เล้งรวบไงเจ๊ง
คืออะไรอ่ะ
มันแปลว่าเจ๊งแต่เราพูดว่าเจ๊เล้งรวบ
ใส่มะนาวเยอะๆไม่เจเล้งนะ
ไม่เจ๊เล้งแน่นอน
อันไหนแซ่บอันไหนนัวก็ใส่ไปเลยครับ
อ่ะไม่รู้หรอ
หืมแบบปลาร้านะ หอมเลยนะครับ
กระบวย
กระบวย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
เก็บกลับบ้านอีนี่มองหน้าเลย นี่มองลอดแว่นแล้วนะ
อืมขอโกยปลาร้าขึ้นมาก่อน ปลาร้าเราตกตะกอน
จ่ายค่าเบียร์ให้ด้วยนะที่เอามาจากร้านตากับยาย
เออพี่ไม่ต้อง
เฮ้ยวันนี้เรากินฟรีเราออกค่าไข่
แต่มึงของค่าน้ำแข็งนะ น้ำแข็งก็ขึ้นมาสองร้อย
เอาแล้วเจ๊ผักกี่พันแล้วที่เคยข่าวอ่ะ
เสียบยูบิวยูบิว มาแล้วค่ะ เมื่อวานไปไหนมาไม่มาหาหนูหรอ
เมื่อวาน ไปเที่ยว ปาร์คอินมาครับ
อ๋อไปไปกินเหรอคนเยอะไหมคะ
เยอะอยู่ครับ
ไปแวะร้านไหนมาเมื่อวาน
โอ้จำร้านไม่ได้ครับ
<laughs> เยอะแยะมากมาย
นี่เป็นยำสี่ไข่
อืม ยั่วเนาะ
ยั่วๆเลยครับ
ขอชิมก่อนนะคะ ไม่อร่อยไปหาหมอค่ะ
ฮะ
ไม่อร่อยไปหาหมอนะคะ
ทำไมต้องไปหาหมอครับ
เป็นโควิดแน่ๆ <laughs> ไม่รู้รส อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ยำสี่ไข่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาดูยำสี่ไข่นี่วัตถุดิบประมาณนี้ยังขึ้นไม่เสร็จนะนี่นะ นี่เป็นไข่แมงดา
ยั่วเนาะ ไข่ปูค่ะ
ตามด้วยไข่ปู
ตาเมลนะคะ
ปลาดิเกียว
อืม
ตามด้วยไข่หมึกนะครับ
ไข่หมึกค่ะ
ไม่เบื่อไข่แดงกันเหรอ ที่ใด
ถ้าหนูเป็นสายคุณพี่
เอาสี่ไข่
แรงเอาอะไรคะ
สี่ไข่ค่ะ
มีไข่ปลาร้าเนาะ
ก็เอาหอยด้วย สี่ไข่หนึ่งหอย เขียนพี่เอาหอย
มีไข่แล้วก็หอยนางรมเนาะสองกล่อง
เอาหอยนางรม ใส่หอยด้วย
ได้ค่ะเอาใส่กระปุกเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าหาดูเมนูเมนูอยู่ไหน
เมนูฟิว
ว่าแล้ว
ออกหวานนะ จะเผ็ดเกินไป
เพิ่มไหลบัวด้วยค่ะ
ได้ค่ะ หลบทำไมคะ
ลมมาทางนี้ครับ
<laughs>
โดนไปแล้วครับเปิดครกแรก
เต้นติดใช่ไหม
เม็ดพริกกระเด็นติดขอบตาเลยครับ
แค่นี้ครับ เลิศค่ะ ปลาร้าสูตรดีไม่บอกแต่กระเทยบอก อืม ตัว
ก็ไม่มาทำ
หนูเติมน้ำยำเป็นสองเท่าอ่ะ
ลืมมาทำขนมจีนให้ ไม่บอก ใครเป็นแม่ครัว
อันนี้เป็นยำ
สี่ไข่แล้วก็ใส่หอยนางรมด้วยค่ะ
สี่ไข่บวกหอยนางรม
มีค่ะ
ครกนี่ใบเบลเลอร์เลยนะ
<laughs> ได้ นี่บรรยากาศดีมากๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่น้ำกำลังขึ้นมั้ง
ใช่ ท้องฟ้าโล่งลมเย็นๆไม่ร้อนมาก มาถ่ายรูปสวยนะคะ
มากินยำจกกีแล้วก็มาถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆได้นะครับ ถ้าเผ็ดมากก็กระโดดน้ำได้เลยนะโดดได้ไหม
ดูได้ค่ะ
โดดได้นะครับ
ดูเลยไม่ว่ากัน <laughs>
อันนี้เป็นยำสี่ไข่บวกหอยนางรม ใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่แบบนี้
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะครับ
สี่ไข่สองร้อยห้าสิบบวกสองบวกหอยนางรม
อีกห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ กระปุกใหญ่เด้อ
ถูกใหญ่ๆเลยนะครับ
ขออนุญาตตักไข่นะคะ
ตักไข่ไม่เป็นไรอย่าจกไข่นะ
ไข่ไว้จกที่บ้าน
อันนี้ของยังขึ้นไม่เสร็จนะครับ แซลมอนไม่ทันได้ขึ้นหอยแครงไม่ทันได้ขึ้นนะครับ เปิดร้านลูกค้าเข้าเลยนะ
โยเพศค่ะ หยิบอันนี้
นี่นะสองร้อยเฮ้ยเท่าไหร่นะ สามร้อยบาทนะ
สามร้อยบาท
มีหอยนางรมเพิ่มอีกนะครับ จกเข้าไปเลยสิค้า
ไหลบัวด้วยใช่ไหมคุณพี่ หนูเอาไหลบัวในกล่องนั้นให้หน่อย แน่นกล่องแล้ว
ปิดฝาได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ เออเห็นไหม
นะเรียบร้อยนะครับ
หนุ่มเมืองชลมาเมื่อไหร่ลูกค้าต้องเต็มร้านนะ
<laughs>
อันนี้ไม่มีหน้ามานะครับนี่ชวนกันมา
ฮะ มีหน้ามาไหม
ไม่มีนะ
หนุ่มเมืองชลมาทีไรลูกค้าเต็มหน้าร้านเหรอ
ค่ะต่อไปอะไรหนู ยำไข่ปลาเรียวเซียวยำแซลมอนเนาะเผ็ดหวานเนาะ เผ็ดหวาน ลูกค้า request ว่าเผ็ดเป็นหวาน นมนะคะ เขาบอกหวานหวาน หนูมาจับหนู ของแกปลาร้าเนาะหนู
ปลาร้าร้านนี้เขาจะแซ่บมากนะนัวนะครับ แต่ละร้านน้ำปลาร้าเขาจะแตกต่างกันนะ
แตกต่างกัน อร่อยคนละแบบ อร่อยทุกร้านนะครับ
อร่อยทุกร้านแต่อร่อยคนละแบบนะครับ
แล้วแต่ลูกค้าชอบรสชาติไหน
ถ้าชอบจกกีรักจกกีก็มาหาจกกีนะ
มาจกกี
ถ้าชอบเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ก็ต้องไปหาเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ
แซ่บเวอร์ใช่แล้ว
หรือชอบสวยแซ่บซิ่งก็ไปหาสวยแซ่บซิ่งได้นะ ของร้านเราเป็น พันธมิตรกันหมดนะทุกร้านนะครับ ที่ไปถ่ายนะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะไม่แกล้งกันนะคะ
เราจะไม่แกล้งกันนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้คอยดูจกกีนะ
ไปหา
ไปหาสวยแซ่บซิ่งใช่ไหม
แล้วก็ใช่ แล้วก็เปิ้ลแซ่บเวอร์เนาะ
เปิ้ลยำแซ่บเวอร์อีกนะ เดี๋ยวคอยดูนะ เร็วๆนี้นะครับ
ได้เลย หวานๆนี่
อืม พี่ว่ากล่องใส่ของนี่มันใหญ่ไปหรือเปล่า
ใหญ่อยู่ครับ ใบละหกบาทแล้ว
ตกใบละหกบาท
ใช่ ร้อยยี่สิบบาท ได้ยี่สิบห้าใบใช่ไหม น่าจะใบละหกบาท
อันนี้ยำอะไรครับ
เดี๋ยวเอาแซลมอน
อันนั้นเป็นยำอะไรครับ
แซลมอนเดี๋ยวหนูเอาแซลมอน
อ๋อ เดี๋ยวแซลมอนมาหั่นใส่นะ
จกกีจะไม่ค่อยถนัดหั่นแซลมอนนะคะ
<laughs>
จกกีไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบเลยครับ
ไม่ชอบไม่ชอบหั่นแซลมอน
แล้วไม่ไม่เขาปาดหนังออกมาเลยครับ
หั่นลำบาก
ที่หลังก็บอกเขาเอาหนังออกให้เลย
อ่าได้ได้อยู่ได้อยู่
ช่วงนี้แซลมอนยังไม่ลงราคาเลย
น้องบีก็ยังขายราคาเก่า
ราคาเก่า
กล่องมาใส่ดูหน่อย
นี่ค่ะ
อืมนี่นะ
ได้เยอะนะคะ
ได้เยอะนะ
ต่อไปจะเป็นยำปลาไข่ปลาเรียวเซียว เผ็ดหวาน
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ยำไข่ปลาเลเซียว เผ็ดหวานเนาะ
เผ็ดหวานค่ะหวานนำ
ถ้าหวานนี่ทำง่ายนะน้องบีเนาะ
ทำง่าย ทำง่ายมาก ติดป้ายอยู่หรือเปล่า อ๋ออยู่ใช่ไหม วันนี้แสงดีไหมคะ
ฮะ
แสงดีอยู่เนาะ
ดีอยู่ครับ
ฟ้าฝนเป็น
ย้อนแสงนะครับแทบจะไม่เห็นครับ
ใจ <laughs> โอ้ ร้านนี้กระเด็นทุกอย่าง สีปลาร้ามันน่าทานเนาะ
ยั่วๆเลยครับ
สีสวยด้วยนะ วันนี้ลูกค้าเข้าเร็วมากวันจันทร์นึกว่าจะเงียบ
พี่หนุ่มมาลูกค้าตามมาเลยครับ
ได้เลย เราเรียกว่าดวงสมพงษ์กันนั่นเนี่ย ต้องมายืนทั้งวันแล้ว
ตาย <laughs> ไม่ต้องไปไหน
ไม่ต้องไปไหนค่ะ ถ่ายไลฟ์สดอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปถ่ายร้านไหนด้วย
ให้พี่หนุ่มไปถ่ายคนอื่นมา
ขออนุญาตตักไข่นะคะ
นี่นะ ไข่ปลาเลเซียวนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะ โอ้มีอะไรก็โกยใส่เข้าไป โอเค
ถูกเลยนะคะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องบีทขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย